สวัสดีครับ ช่องพลายเลิฟครับ วันนี้ชายเลิฟตื่นแต่เช้า นอนแต่หัวค่ำ นอนตั้งแต่ สองทุ่ม จนถึงห้าทุ่ม ลุกขึ้นกินยาอีกนะพี่น้อง นอนต่อตีสามกินอีกทีหนึ่ง ตื่นขึ้นกินคือเด็กหน่อยกินกินนมนะครับ วันนี้ยี่แม่ กสิพากันไปเก็บผักติ๋ว พี่น้องพากันไปเก็บผักติ๋ว พวกนี้แม่พิมพ์ยืนโยกอยู่ไกลๆกันนะครับแม่กับลูก ยังว่าท่านแล้วเขาใกล้กัน เขามาบ้านน้ำกันแต่ว่าอยู่ไกลๆกัน มองเห็นกันอยู่นะครับ ให้ใช่เลือบลึงบ้านก่อน แล้วก็ค่อยเอางับเขามาเรื่อยๆนะพี่น้องเอาเขาหากันทันที่ท่านใดเลยกับบ่ได้นะครับ ห้องเราเสียวออกมากขึ้นบ่ได้ ไปนะครับปะ นี่ครับเตรียมตัวสิไปล่ะ
ปัดลงมาเลย
เตรียมตัวจะไปแล้วนะครับ
บริผลก็เทือ มาเด้อ
เป็นกระตาเก็บผักติ๋วพี่น้อง กระตาเก็บผักติ๋ว
ตาหนู
อันนี้แม่พิมพ์เฮา นี่กับผักติ๋วคือกันครับต้นนี้บ่ดอกออกใบแล้วครับ สิไปนะครับ เก็บผักติ้วยามมื้อเช้า
พนักงานเขาแล่นน้ำหนาวมึงว่าเขาจะไปใส่เย็น
<laughs> พี่ป๋องยังว่าท่านลุกนะครับ พี่ป๋องยังไม่ลุก
เอาอ้อยให้ช้างนะพี่บาน หลานเอ้ยเอาอ้อยให้ช้างแน่
เข้าป่าอีกนะครับ ภาพอีก สะเทือนแน่นะครับ ต้นนี้ต้นเดียวบอกพ่อใหญ่ อยู่เนอยู่ต้นในนี่เด้ นี่ต้นที่เฮาหาเห็ดอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ผักติ๋วปีนี้ออกบ่งาม ดอกดอกบ่งาม วิธีเก็บผักติ๋วเก็บจังไหนเอา
หูดเอาเลย อืม
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะครับ นี่วิธีเก็บผักติ๋วครับ รวดทั้งทีนะพี่น้องโมเมนต์เก็บเทละไรนะครับสำหรับคนที่บ่เคยหูจักนะครับ แต่ผู้เพิ่นหูแล้วก็แล้วนะครับ
โอ้เฮ็ดจังซั่นติ
ใบอ่อนๆมัน
ต้องเก็บแบบนี้นะครับ
กูก็ว่าจะเก็บเอาแต่
ถ้าเก็บทีละยอดมันเคยได้ง่ายสิมันต้องเก็บแบบนี้
ใบอ่อนมันนั่น
ติโห กูกำลังว่าจะไปดึงเอาแต่ละอัน
ดึงเอาทีละอันหมดมือก็บ่ได้ดอก ต้องหูดเลยนะพี่น้องหูดลงมาเลย หูดจะเอาไปให้ผู้เฒ่าเอาไปต้มซุป ต้มปนนะครับซุปซุปผักติ๋ว
กูก็ว่าจะเขาสิได้ยังจังสิ
โอ้ยพ่อใหญ่ขึ้นเอาเลยก็ได้ดอก ขึ้นเอาถุงผ้าไปหูดเอาเลย
คุณพูดเลยเออ
ผมไปไหม
ขึ้นถุงผ้าหูดเอาเลยนะครับ
พูดเรียกถึง
งาเทิงพุ่นละงาเทิงตัวใดที่บ่ได้เฮาค่อยสอย ใส่รองเท้าขึ้นไปเลยอ้าวนะครับ
เอาไว้กินปีหน้าน้ำเนาะ
เออไปกินพี่น่ะ นี่แต่ก่อนนี่สวนเก่ากับบาดได้ตัวนี้ อืม วันนี้ปลูกหญ้าแล้วมันตาย ปลูกตัดปุ๊บก็ตายเลย
แล้ววันนี้ผู้ใดเอา
ไปแล้วครับ ขึ้นต้นไม้แล้วลิงขึ้นต้นไม้ <laughs> ก็ถึงถึงด่า
กูมันเป็นน้ำจะต้องใช้เกิบกิน
<laughs> ว่าก็ลิงขึ้นต้นไม้แล้วถึง ค้อนเขา ครับขึ้นระวังเด้อครับเด้อ
มันกำลัง
ขึ้นไปแล้วครับ
ไม่มีฝน ตอนนี้ฝนมันออกไกลกว่านี้
ฝนมันบ่ตกพี่น้องขนาดเดือนสี่ฝนยังบ่ตกเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจะได
มีแต่หนาว
สามารถสิได้กินข้าว
มีแต่หนาว
หนาวก็หนาวเพราะกระเทินบ่แม่นหนาวแท้ ต้นผักติ้วปกตินี่ แนมไปมันสิดอกขาวจันพาน ขึ้นต้นไม้เบื้องนี่ ย่างไปหาจุดมันได้เลย เบื้องหญ้าพี่น้อง ปลูกบ่ทันปีนี้ปลูกบ่ทัน
จะได้
ถึงปลูกทันกับปลูกได้แค่เทียเดียวตัดได้เทียเดียวก็หายหมด
เก่งกบอันนี้สั่งกิน
นี่ก็ต้นหนึ่งที่เห็นกลางๆนะพี่น้องว่าท่านออกดอกต้นนี้ก็ออกงามคือกันนะครับ บ่ออก
ก็ว่าอยู่มันดอกน้อยๆมาสิเอาได้
ดอกน้อยๆสามารถสิเก็บแล้วไว้ที <laughs> มันต้องหูด เสียงใช่ลืมห้อง
ไปลืมห้องหาเจ้าของเหรอ
ตอนนี้เขาเอาไปเก็บเก็บไปขายหมดมัน
เออ
ทำนี่ลาจะไปขายเขาเก็บขายอยู่ตลาด
กูก็เห็นซ้ำนี่แหละ ว่างขายน้ำตลาดเซลอยู่
คือเอาใบแก่แต่พ่อใหญ่
โอเคแล้ว หนอดอ่อนมันเนาะ
กินแต่ดอกไม้กะหยะเด้อพี่น้องต้องกินใบน้ำ
เม่นติ
อืมกินแต่ดอกมันหยะมันต้องมีใบผสมมันที่พอดีมันอ่อน อยากขึ้นไปหูดนี่ขึ้นกกไม้ว่าได้พี่น้อง คนจอยโพดขึ้นก็ไปแล้วต้นไม้ต้นน้อยๆนั่นขึ้นไปน้ำกันนะมันจะ
โอ้ยข่อยกินมันกินบ่ได้ราคาสั่นแล้ว
เออแต่ขึ้นเมื่อไรล่ะคู่มือแต่ก่อนกับพ่อขึ้นได้อยู่
เก็บดอกมาเก็บยอด
อืมไปเก็บเห็นอย่างหยอดมัน ดูเก็บหยอด
เก็บเอาไว้ต้มปลา
บนหัวนี่ได้ป่าเทิงหัวนี่เอาได้บนนี่ นี่
นี่นะ
อืม
เอาไปถึงนั่น
เอาไปเถอะ
ที่ว่าตำๆมาเมนเลย
แงหน้ามองนะครับ บักติว ดอกว่างามปีนี้ดอกว่างามปกตินี่ต้นนี้เนี่ยมันสิดอกแบบ ขาวมาต้นเลย ปีนี้ฝนดีบ่เนาะได้กินข้าวบ่เนาะ ฝนบ่ตกเนาะเดือนสี่แล้ว พี่น้อง เก็บไปฝากผู้เฒ่าเด้อพี่น้อง <laughs> กินกับบ่หลายปานใดดอกเนาะแต่ว่าผู้อยู่บ้านที่อยาก เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งก่อน เดี๋ยว มีบ่ต้นนั้นต้นนั้นไหม ใช่บ่บง แห้งแล้งเนาะพี่น้องแห้งแห้ง หญ้ากับบ่มีตายหมด
บึงลูกน้องเขามา
นี่คือผักติ้ว เก็บได้แล้วค่ะ ไปกลับบ้าน ได้ยามหนึ่ง หมดแล้วเด้อพี่น้อง
ใช้มือแล้วมี
หมดแล้ว
กูอยู่กับแอลกูตัวเนาะ
กลับบ้านแล้วพี่น้อง สำนีกับพ่อกินแล้วผักติ๋วเฮา
อย่างใช่ผม
ต้นเลาะแม่พิมพ์ดอกแล้ว บานแล้ว มีเลาะสร้าง เออ ทางมันออก
ทั้งทีทั้งออกเลยเนาะ
เฮาหันหน้าไปนั่นน่ะทางเราเห็นบ่ตะเว้นขึ้นอยู่น่ะ
อืออ่า อืออ่าน อืออ่าน จ้ะมันคือบ่ได้แต่งหน้าวะ พระปง มันได้คือแต่งหน้า
แซ่สาวปูง แซ่ผู้สาว โอ้วันนี้เขาไปวัด วันพระ นี่วันพระไม่ได้
เขาโยนให้ตัวสูงนั่น มันสัตว์ไปไกลๆเลย
ได้ ก็นี่ได้สวนเก่าป้านี่
โอ้ นี่กำลังเป็นทีทั้งวันเลยคุณผู้ชม คนนี้กำลังเป็นทีทั้งวันเลยวะ
หากินเลาะเฮือนนะครับ อันนี้ก็เฮือนใช่เลย อยู่ฟังนี่กับแม่พิมพ์นะครับ นี่แม่พิมพ์อยู่ฟังนี่ก็คือหญ้าคืออ้อยกับไว้แค่ตรงขามทางกันนะครับบ่ได้อยู่ไกลกัน นี่ก็ไส้เลิบ นี่ชายเลิฟนะครับ นี่ก็ไส้เลิฟนี่ก็มองมองมา มองมานี่ก็เห็นแม่พิมพ์นะครับ เรามองตากันอยู่นะครับ
ถ้าได้กินเบิดบ่
พี่กับน้อง
ไป
พี่กับน้อง นี่ต้นไก่ๆนะครับพี่น้อง
ไปใส่ว่า
ว้ายอื้ออ่าง
ลุงอะเรียกตื่นเลย
อื้ออ่าง
นี่ดอกผักติ๋วอีกเด้อพี่น้อง นี่ผักติ๋ว
ต้นยังอยู่ที่ผมต้องออกดอก ต้นต้นนี้มีมดแดงเลยต้นนี้
นี่ต้นนี้มีมดแดง
เดี๋ยวมาล้างผ้าต้นไปหาแง่ไข่มดแดงกินก่อน
เลาะแม่พิมพ์นะครับ แม่พิมพ์อยู่ไกลๆ
แง่พ่อข้าวดอก ทำนี่สวยทำนี่เต็ม
เอาว่าเก็บที่นี่
บ่ฮัดเอาดอก
ดอกผักติ้วมันออกแล้วนะครับ นี่ก็แม่พิมพ์นะครับ มาทางนี้ก็เป็นไส้เลิฟเฮา ไส้เลิฟเฮากะ มัดไว้ข้างนอก มือมาที่แรกมัดเขาในโฮมบ้านเขาเดินห้นมดมือมดคืนนะพี่น้อง กะทีแบบลืมว่าเออเคยอยู่แบบโล่งๆเขามาอยู่แบบ มีหลังคา ก็เลย อันนี้บานจอยนะครับบานจอยมันคือไม่นำหมอกเหรอ คนคนนางสี่คนนำหมอกเลยเนาะหมอกที่ไหนหมอกเดือนสี่พี่น้อง มาดึงหมอกเดือนสี่ ตะวันขึ้นทางทิศตะวันออกบ่ ทางพี่ทิศตะวันออกบ่ มาอยู่พันพี่จักตะวันออกตะวันตกเนี่ยมัน มันเป็นเฉียงเฉียงเนาะพี่น้อง <laughs> ไปอยู่บ้านตะวันออกมันคืออยู่ไปเฉียงเฉียงไปทางหนึ่งอีกเฮ้ยจังไหน โลกมันกลมเนาะ ปวงทิศทางเอาเด้ออีแม่เลิฟก็ได้ ทางบรรยากาศนะครับ บรรยากาศนั้นทางลาดยานะครับลงมาเขามาซอยนี่ มาซอยบ้านเรานะครับบ้าน นี่ก็เป็นบ้านนี่ก็ซอย ซอยไป นี่ก็ซอยซอยเขาปลานะครับพี่น้องซอยเขาปลา ซอยเขาปลาไปเก็บผักติ๋วเฮา ใส่เลิฟ ใส่เลิฟก็กินหญ้ากินกินอ้อยนะครับ อยู่บ้านบ่ค่อยเดินนะครับบ่ค่อยย่างหุ่นเท่าใดนะครับมาอยู่บ้าน แม่เลิฟกับว่ามีหยังหลายนะครับท้ายนี้ก็แม่เลิฟสิพยายามหาคลิปดีๆมาลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ